ปื๊ดเรียบร้อยครับปลาสลิดแน่นอน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมได้เปลี่ยนเหยื่อให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะ โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับพบกับช่อง Sleepingfish นะครับวันนี้เราก็ มาที่หมายปลาสลิดที่ผมเคยตกประจำนะครับซึ่งปีนี้รู้สึกว่าจะโดนโดนรบกวนรบกวนมากเลยคือทั้งแหทั้งข่ายทั้งลงไอ้โง่บางทีก็มีช็อตไฟฟ้านะครับก็ช่วงนี้ก็จะน่าจะเป็น แรงแล้วนะครับผมปลาก็จะเข้าไปในป่าหรือคนก็จะไม่มาหาแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาที่เราก็จะมาหาตกปลาสลิดตามรูตามเวิ้งนะครับผม ก็ในส่วนนี้ ก็ถ้าเป็นหมายอย่างนี้ผมก็ทำการอ่อย อ่อยก่อน อ่อยก่อนประมาณวันถึงสองวันนะครับ เหยื่อที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้เลยตัวอ่อย นะครับผมตัวไฮเกรด สามร้อยหกสิบองศาจริงๆเขาใช้ใช้ว่าเขาใช้ตกปลาแหละแต่ว่า ผมเอามาอ่อยเพราะว่ามันมีคุณสมบัติทำให้ปลามันรวมฝูง มันจะอยู่กินอยู่ตรงนั้นนะครับผมทำให้ปลาหิวด้วยนะครับตรงนี้คุณสมบัติตรงนี้นะครับผมโอเคส่วนเหยื่อก็ เมื่อวานก็ถ้าใครดูช็อตคลิปของผมก็จะ ใช้แคปหมูตกครับวันนี้ก็มีอาวุธลับอีกตัวหนึ่งเป็น เอ่อหมู หมูสับนะครับหมูสับตัวนี้เลย นี่ครับหมูสับ ครับนี่นะ หมูสับ ตัวนี้นะครับผม ก็ ความมันสูงเดี๋ยวจะลองตกดูได้ตัวหรือเปล่า นะครับผมโอเคเดี๋ยว อ่อยเหยื่อแล้วไปตกกันครับ ก็ผมอันนี้ที่ผมใช้เหยื่ออ่อยนะครับก็ใส่ประมาณ ก็ประมาณ พอประมาณ นะครับผมไม่ไม่ไม่มากไม่น้อยเอาไว้อ่อยเรื่อยๆนะครับคืออ่อยไปครั้งหนึ่ง แล้วก็พอปลาเงียบก็อ่อยต่อ นะครับผม โอเคอันนี้ก็ ผมจะไม่อ่อยแบบฟุ้งนะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับในการในการอ่อยแบบฟุ้งกับแบบเปียก ถ้าแบบฟุ้งอ่ะมันจะ ธรรมชาติของปลาสลิดมันจะ ไปกินเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเราอ่อยแบบ เปียกๆแบบเหลวๆมันจะอยู่กับที่นะครับผม มันมันไม่เหมือนกับการอ่อยอ่อยอ่อยปลาอย่างอื่นนะปลาสลิดอ่ะ อ่อยปลาสลิดแล้วอ่อยอยู่กับที่นะอย่าไปอ่อยฟุ้งนะ อ่อยฟุ้งปลามันจะตามกินผิวน้ำตามไปเรื่อยเลยนะแต่ถ้าเราอ่อยปลาสลิดเราต้องอ่อยแบบเปียกนะครับผมก็คืออ่อยแล้วก็โยนไว้กับที่เลย นะครับอ่อยไว้โยนไว้กับที่เลย เนี่ยสังเกตดูความฟุ้งของมัน ถ้าอยู่ผิวน้ำปลามันจะตามไปแต่ว่ามันจริงๆนะมันจมไปข้างล่างเดี๋ยวพอปลามันเริ่มมามันจะมีฟองแล้วเราก็ ทำการตกแล้วอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน กรณีที่เราได้ปลา ปลามันหนีใช่ไหมพอได้ปลาตัวหนึ่งปลาตัวอื่นมันหนีแต่มันจะกลับมากินต่อแล้วก็ใช้อ่อยอ่อยไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคตามนี้ตามเหยื่ออ่อยนะ มาส่วนเหยื่อเลยดีกว่าเหยื่อนี่ผมเกี่ยวนิดเดียวนะ เกี่ยวนิดเดียว เพราะผมเป็นคนตกปลาเล็กอยู่แล้วครับมีปลาเล็กเป็นทุนอยู่แล้ว นี่ครับแค่แค่นี้ถ้าเจอปลาใหญ่อาจจะเอาไม่อยู่นะครับอาจจะขาด ผมตกแค่นี้เป็นเหยื่อมันหมูนะครับลูกหมุนนะครับ ชุดสายหน้าทานาโกะนะครับตามสไตล์ผมนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อืด อืดเรียบร้อยครับปลาสลิดแน่นอน เดี๋ยวครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาสวิง โอเค อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับเราต้องเลี้ยงเพราะว่า สายผมมันไม่ใหญ่มากนะ โอเคตัวที่หนึ่งมาแล้วครับโอ้โห ก็ไม่อยากจะเลี้ยงนานเพราะว่า มันทำให้ปลาตัวอื่นมันตกใจ ตัวแรกมาแล้วครับโอ้ย แค่ตัวแรกก็เฟี้ยวแล้วครับผม โอเคครับ สวยงามครับ น่าจะเป็นพวก ปลาซิวเล็กนะ มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งตัวเรียบร้อย ปลาหมอแล้วปะ หมอข้างลายนะเรียบร้อยหนึ่งตัว โอเคอันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับนี่ ตัวผู้มันจะทรงยาว ครับนี่ครับตัวผู้นะครับ ปลาสลิดนะครับ กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ อืมนี่ครับ เดี๋ยวครับ เบื้องต้นผมได้เปลี่ยนเหยื่อให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้น นะครับ แขวนให้เงี่ยงมีเงี่ยงออกแล้วทำให้เหยื่อมันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะปลามันไซส์ใหญ่แล้วก็ต้องขยับขึ้นมานะครับแล้วก็ ปลาเล็กจะได้ไม่กวนด้วยนะครับผม อืมโอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ยปลาหมอ ตกใจหมด โอเคครับ ปลาหมอน้อย โอ้โหโอ้โห ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่างนี้ต้องใจเย็นครับ โอเค เราจะแรงกับมันไม่ได้พวกนี้ ชุดเบ็ดเรามันเล็กนะ เน้นไม่ให้ไปพันกับ ผักตบ โอเค เรียบร้อยครับอีกตัวนึงครับไซส์จัมโบ้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับต้องใช้สวิงครับพวกนี้ สวยงามครับ ครับหลังจากที่ได้ปลาไปก็ สัก สามนาทีห้านาทีมันก็มาแล้วแล้วก็อ่อยเหยื่อให้มัน มาอีกรอบ นะครับผมตามสไตล์ของผมนะครับ อันนี้เป็น แนวคลองนะครับแนวคลองน้อยๆ ผมจะไปเอาตรงช่องว่าง ตรงนี้ อืม อืมอุ้ยอุ้ยหลุด เกือบไป อืม อืมอยู่ เรียบร้อยครับ ชิงกันเอาไว้พี่ เห็นว่าเมื่อกี้นี้ทุ่นแบบนิดเดียวเองนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวิงเราก็ใหญ่โอ้ย นี่ครับเรียบร้อยครับ ทุ่นจมนิดเดียวเองนะ นี่ตัวนี้ครับ นี่ไซส์ใหญ่นะครับนี่ตัวนี้เลยโอเค ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปการตกปลาสลิดที่นี่นะครับ ก็ที่ได้มาก็จะเป็นไซส์ปลาสลิดนะครับตัวนี้ประมาณยี่สิบเซนนะครับประมาณยี่สิบเซน ก็เซนทุกตัวเลยนะครับผมก็ได้ทำอาหารมื้อหนึ่งนะครับผมตกโลละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผมส่วนใครส่วนเรื่องเทคนิคนะครับผมการตกก็อธิบายไปช่วงแรกแล้วนะครับผมก็แต่ละที่ก็การตกไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับบางที ผมเห็นบางที่ก็หมายอยู่ไกลนะครับบางทีก็ อยู่ใกล้แต่ว่าปลาระแวงนะครับผมโชคดีหน่อยเพราะว่าของผมอะ ป่าผักตบชวาแล้วปลามันอยู่ข้างล่างมันมองไม่เห็นเรานะครับผมผมก็เลยมีโอกาสที่ตกได้บริเวณเลาะ ขอบ ชายตลิ่งนะครับผมก็อาศัยดูทุ่นเอานะครับผมโอเค ยังไงก็รบกวนกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปตกปลาสลิดต่อแน่นอนครับผมสวัสดีครับ